สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสินค้านะคะ เป็นเครื่องถอดยางล็อกลมพร้อมแขนช่วยรุ่น 706DS สีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ช่างช่วยแนะนำสินค้ากันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ
สินค้าตัวนี้มีของแถมอะไรไปให้บ้างคะ
นี่ก็จะมีพลาสติกกันรอยครับ อันนี้กันแม็กกันรอยเหมือนกันแต่อยู่ตรงตัวงัดครับ
อยู่ตรงปากงัดยางนะคะ
ปากกันอย่างก็จะมีสปริง
ค่ะ
L 2ตัวให้ครับ แปรงทาครีมก็จะมีครีมทาความยางไปให้ครับ แล้วก็มีเหล็กงัดยาง
แล้วตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะพี่ช่าง
อันนี้ก็จะเป็นรุ่น5เท้าเหยียบนะครับ
มีเท้าเหยียบอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
จะเป็นคอกระดกครับ ตัวที่2จะเป็นตัวนี้ครับทางจับแม็กก็ตัวที่3จะเป็นตัวกดขอบยางครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวหมุนจานครับ อันนี้ก็จะเป็นแขนช่วยครับ ช่วยใส่ยาง พวกแม็กแต่งยางแก้มเตี้ยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ตัวเติมลมให้ตัวหนึ่งเป็นเท้าเหยียบตัวนี้ครับอยู่ข้างเครื่องนี่ครับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ
กวนพี่ช่างสาธิตวิธีการถอดยางให้พวกเรารับชมกันหน่อยนะคะ
ได้ครับอันดับแรกนะครับ เราก็คลายซ้อนก่อนครับ ก็เอายางมากดขอบ
ค่ะ
เรากดทั้งสองข้างเลยครับ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็เอาครีมทาครับ
ค่ะ
ก็จะทาสองฝั่ง ทาทั้งตอนถอดตอนใส่ครับ
ค่ะ ถ้าไม่ทาได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ มันจะช่วยลดภาระมอเตอร์เครื่องครับ
ค่ะ
แล้วก็แก้มยางเพื่อเอาไปใช้ต่อ ปุ๊บแล้วก็เราเหยียบคอออกไปก่อนครับ แล้วก็เหยียบคอกระดกกลับมา หรือไม่เรากลัวว่ายางเรากดขอบไม่ดีเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยนวดยางจริง
ค่ะ
มันช่วย
ตัวนี้เป็นแขนช่วยนะคะ
ช่วยกลิ้งยางครับ นี่
ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยนวดยางนะคะ เพื่อทำการถอดได้ง่ายขึ้นถูกต้องไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ ก็ตัวนี้ข้างล่าง
ค่ะ ตัวนี้ช่วยในด้านไหนคะ
อันนี้ของข้างล่างครับ
ค่ะ ช่วยนวดด้านล่าง
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้ว ก็จะเป็นตัวช่วยใส่ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วทำการงัดขึ้นมา
เราก็จะทำ
นะคะ แล้วก็เหยียบที่เท้าหมุนนะคะอันนี้เราต้องเหยียบค้างไว้ใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับเหยียบค้างหรือเหยียบเป็นจังหวะก็ได้ครับ
ค่ะ ต้องงัดข้างล่างขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ เราก็เหยียบ
ก็เหยียบตัวเดิมนะคะ
เสร็จแล้วเราก็เหยียบคอกลับไปครับ
ค่ะ เหยียบคอกระดกกลับไปนะคะ
วิธีการทอดก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ วิธีการถอดนะคะคุณลูกค้าก็จะตามที่พี่ช่างสาธิตไปนะคะพี่ช่างสาธิตวิธีการใส่ยาง
ก่อนใส่เราก็ทาครีมกันยางขอบยางฉีกครับทาทั้งสองด้านเหมือนกันครับไม่แนะนำให้ใช้พวกสไลด์หรือว่าน้ำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องเป็นสนิม เรายกยางขึ้นมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ เหยียบคอกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ตรงคอนี้เราสามารถปรับระดับการล็อกได้ถูกต้องไหม
ได้ครับอย่างเงี้ยเราล็อกไว้แล้ว
ค่ะ
ตอนทอดเราล็อกไว้แล้วแล้วตอนใส่เราไม่ต้องไปปรับอะไรอีก
อ๋อโอเคค่ะ
นี้เราก็จะมาดูแขนช่วยใส่ เราก็ค่อยๆเหยียบทีหน่อยครับ กันขอบยางมันฉีกครับ
ค่ะ
ก็ เรียบร้อยครับแล้วก็ยกเหยียบคอขึ้นครับ
อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เราใส่สอนเดี๋ยวเราจะมาเติมลมกัน
ค่ะ
สายเสียบไปนะครับ
ค่ะ
เราก็เหยียบตัวนี้ครับ
เท้าเหยียบเติมลมนะคะ แล้วก็มีเกวัดบอกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวโบลมทิ้ง
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ตัวนี้มีวิธีการเก็บรักษายังไงบ้างคะพี่ช่าง
ไม่ให้ตากฝนโดนฝนนะครับแล้วก็หมั่นดูพวกเครื่องตัวนี้ไม่ให้เป็นสนิมแล้วก็มาดูตัวนี้ครับ ดูน้ำมันอย่าให้น้ำมันขาดเดี๋ยวดูแลรักษาก็เหมือนกันครับเพื่อเช็คดูพวกน้ำมัน
ค่ะ
ดูน้ำมันดูน้ำ
แล้วตอนที่เราเลิกใช้งานเราก็ให้เขาต้องคืนสภาพเขาไหมคะหรือว่าสามารถไว้แบบนี้ได้เลย
ก็ไว้แบบนี้ก็ได้ครับไม่งั้นก็กระดกคอกลับมาไว้ครับว่าส่วนมากถ้าเป็นร้านยางเป็นอะไรเขาไม่ถอดสายลมอยู่แล้วครับ
สินค้าตัวนี้นะคะใช้สำหรับห่อใส่ยางนะคะรองรับงานยางกระทะล้อเหมาะสำหรับศูนย์บริการรถยนต์และร้านยางทั่วไปนะคะระบบล็อกนะคะเป็นแบบใช้ลมล็อกนะคะใช้ลมล็อกด้านนี้นะคะก็คือปุ่มล็อกลมตรงนี้นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางของจานนะคะจะอยู่ที่26นิ้วนะคะจะมีตัวเลขบอกแบบนี้นะคะสามารถปรับไซส์ในการจับขอบแม็กได้นะคะเรารูขยับปากจับขอบแม็กให้3รูนะคะ อันนี้รูขยับอยู่ตรงไหนอะคะพี่ช่าง
จะอยู่ตรงนี้ครับเราถอดตัวนี้ออกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ออกแล้วจะเห็นรูอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ3รู อันนี้3รูครับขยับได้ทุกตัวเลยครับ
จับกระทะล้อด้านในนะคะได้ตั้งแต่ 12 นิ้วถึง 22 นิ้วจับกระทะล้อด้านนอกได้ตั้งแต่ 13 นิ้วถึง 26 นิ้วนะคะเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อยางสูงสุดนะคะอยู่ที่ 1,050 มิลลิเมตรรองรับความหนาของหน้ายางได้ตั้งแต่ 3 นิ้วถึง 14 นิ้วนะคะใช้ได้กับปั๊มลมขนาด 182 ลิตรขึ้นไปนะคะแรงดันลมจะอยู่ที่ 8 ถึง 10 บาร์ระบบไฟก็จะมีให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้นะคะเป็น 2 ระบบ 220 โวลต์และ 380 โวลต์กำลังมอเตอร์ 1.1 กิโลวัตต์หรือ 0.75 แรง น้ำหนักของสินค้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 250 กิโลกรัมค่ะมี 2 สีให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้ค่ะทั้งสีแดงและสีน้ำเงินค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ